Performative male นะครับ คือประเภทของผู้ชายที่เสแสร้ง
หืม
origin มันมาจากตะวันตกเนาะไอ้ prop ชาเขียวใส่ฟังเพลงหรือนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืม เออ อืม
ก็คือหวังนั่นแหละ ครับและก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงล้วงคอเอาใหม่มา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงล้วงคอ และผู้โชคดีในวันนี้ของเรานะครับก็คือฮานุหมิงขอเชิญฮานุหมิงครับเฮ้ ทำไมคุณใส่หมวกกันน็อกมาครับวันนี้
เพราะว่าหมวกกันน็อกนี้ไม่ใช่มาจากที่ไหนมาจากบ้านผมเอง
อ้าวเหรอ
อ่า
โอเคเอาไป topic เลยที่
อ่ะไป
วันนี้ topic ที่คุณเลือกมาคืออะไรครับ
ปึ๊บ performative male ครับผม
performative male
อ่า
ทำไมถึงเลือกนี้มาแล้วกันคืออยากให้ผมพูดอธิบาย
ใช่ฮะ
ซึ่งจริงผมได้ทำการบ้านมาแล้วล่ะ
อืม
performative male คุณเคยได้ยินคำนี้ไหม
ไม่เคยไม่เคยกินเลย
ไม่เคยเลยอ่ะ
ไม่เคย
ปกตินี่คุณกินชาเขียวเป็นปกติอยู่แล้วนะ
โอ้ยทุกวัน
อืม
อ๋อเหรอหนังสือนี่อ่านหนังสืออะไรฮะ
เมื่อโลกไม่มีเราครับ
เมื่อโลกไม่มีเรา
อืมลึกซึ้งนะ
ใช่ตอนนี้กำลังอ่านถึงบทสรุปแล้ว
เหรอกูเห็นหน้ากลางมาหลายปีแล้วนะเฮีย <laughs> โอเคผมจะอธิบายอย่างนี้ performative male นะครับ
ครับผม
คือจริงๆมันอาจจะมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนสำหรับคนไทยเพราะจริงเนี่ย
อืม
origin มันมาจากตะวันตกเนาะ
อืม
performative male นะครับคือประเภทของผู้ชาย ที่เสแสร้
หืม
งว่าตัวเองเข้าใจความเป็นผู้หญิง
อืม
มีแนวคิดแบบผู้หญิง ซึ่งมันเป็นประเด็นเพราะว่าคนแบบนี้พยายามจะไปตีสนิทแล้วก็อยู่กับผู้หญิงทำให้ผู้หญิงไว้ใจ
อ่า
ซึ่งมันนำไปสู่ อาชญากรรมหรือว่า sexual harassment ได้
อืม
คนก็เลย เริ่มรู้ตัวแล้วพวกผู้หญิงเริ่มรู้ตัวกันแล้ว
ครับผม
ส่วนไอ้ที่เราเห็นว่าแบบไอ้ prop ชาเขียวใส่ฟังเพลงหรือนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันมาทีหลัง
อืม เออ
มันเกิดจากงานประกวดหนึ่งก็คืองานประกวด
ฮะ
performative male นั่นแหละ
อ่าคือเขามีจัดการแข่งขันแบบทางการโดยตรง
ใช่ ผมเท้าความอย่างนี้ก่อนจริงๆคนที่เสแสร้ง ว่าเข้าใจผู้หญิง
อืม
ก็คือหวังนั่นแหละ เดี๋ยวไปเซ็นเซอร์เอาก็คือหวังไม่ดีกับผู้หญิงแล้วก็พยายามเสแสร้งตัวเองว่าตัวเองเข้าใจ
อ่า ครับผม อ่า
เรื่องแบบนี้ เรารู้กันอยู่แล้ว มันมีมาตั้งแต่อดีตกาลแล้ว
อืม อ่าเออ
แต่ว่าในรูปแบบของอดีตมันก็อาจจะเป็นแบบหนึ่ง
อืม
อ่าฮะ
แต่ในปัจจุบันเนี้ย
2025นะ
taste รสนิยมของการอ่านหนังสือ
อืม
ที่ผู้หญิงเป็นคนเขียนด้วย ฟังเพลงที่ผู้หญิงเป็นคนทำ
อืม อ่า
การ แดกชาเขียว ชาเขียวเนี่ยมีนัยยะสำคัญ
อืม
คืออะไรอะ
คืออะไรครับ
ชาเขียวนะครับทำไมถึงต้องเป็นชาเขียว ชาเขียวเราก็รู้อยู่แล้วมัทฉะเนี่ยมันมาจาก วัฒนธรรมฝั่งเรานะตะวันออกเอเชีย
อ๋อ East นะ
ใช่
East อ่า
ซึ่งมันเป็นเครื่องดื่มไม่จำกัดเพศอยู่แล้ว แต่ว่าการสร้างภาพจำของผู้หญิงกับชาเขียวมันเกิดตอนที่เซเลบริตี้ฝั่งตะวันตก
อืม
พวกอเมริกันอะไรเงี้ย คือเขาชอบถือน้ำชาเขียว แล้วก็นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย มันเลยเป็นการผูกภาพจำว่า ผู้หญิงกับชาเขียวคือของคู่กัน ชาเขียวคือของผู้หญิง อะไรอย่างนี้ งานประกวดที่ผมเพิ่งพูดไป
อืม
งานประกวดเนี่ยคือแม่งเกิดครั้งแรกนะ 9 สิงหาที่ผ่านมาเลย 2025 24 วันก่อนน่ะที่ซีแอตเทิล
โอ้แม่นนะ
คือแข่งประกวดกันว่าใครเป็น performative male ที่ดีที่สุด
อ่า
ก็คือผู้ชายที่ตอแหลเสแสร้งใจว่าผู้หญิงเขาแสดงออกยังไง มีพ็อปอะไรบ้าง ไอการประกวดตรงนั้นน่ะ มันน่าจับตามอง แล้วมันก็คนที่เข้าร่วมประกวดก็มีชาเขียวมีนู่นมีนั่นอะไรเงี้ย จนคนฝั่งเราฝั่งตะวันออกอะ
อืม
ไปเข้าใจว่าการที่เป็นผู้ชายเสแสร้งอะ มันมาพร้อมกับชาเขียวพร้อมกับหนังสือแต่จริงๆมันไม่ใช่
อ่า อ่ามาจากยุคนี้
อ่า
มันเป็นกระแส
อ่า
มันเป็น taste รสนิยมในยุคนี้ ซึ่ง ถ้าลองมองย้อนกลับไป มันอาจจะเป็นหนุ่ม taste ดีเมื่อก่อนก็ได้
อืม
ผมยาวปิดตาแมสดำอะไรอย่างงี้
อ่า ยุควัยรุ่นวัยรุ่นผมเลยช่วงนั้น
ใช่ ข้อมูลที่ผมรู้มีประมาณนี้
อืม
นะฮะ
แต่จริงๆ performative มันก็ตามศัพท์มันนะ
อืม
perform ก็คือแสดงเส
แสดงเส
แสดงเสแสร้ง
แสร้ง
แสร้ง
male ก็คือผู้ชาย
ใช่ครับ
อ่า
แล้วอย่างนี้มันเกี่ยวข้องกับเรื่อง green flag red flag อะไรด้วยนี่
เออคืออะไรครับ
ใช่ไหม
Green flag red flag
ก็คือผู้หญิงเหมือนเขาจะมี red flag หรือ green flag ที่แบบ red flag คนนี้จะไม่เอาคือแบบสมมติแบบเฮ้ยฉันจะไม่เอาคนดูดบุหรี่นะคนนี้คือแบบไม่เอาเลยขาดก็คือ
อ่า
red flag ของฉัน
อื ม
อ่าฮะ
หรือถ้าเป็น green flag ก็อาจจะเป็นเฮ้ยผู้ชายคนที่ออกกำลังกาย take care ดี
อืม
อะไรอย่างนี้แล้วไอตัวการที่คนอ่านหนังสือแล้วก็กินชาเขียวเนี่ยมันอาจจะไป
อืม
ตรงกับ green flag ของผู้หญิงส่วนใหญ่
อ่าบวกได้ใช่ไหม
ใช่
ไงใช่ไหมมันเลย
บวกแต้ม stack กันขึ้นไป
มาอะไรอย่างนี้
อ่า
แต่จริงๆข้างในของเขาจริงก็คือ red flag
อ่า
โอ้ มัน perform นะมัน perform
ถูกต้องครับ
แต่จริงๆเท่าที่เห็นมา มันไม่ได้มีแค่การที่ เรา performative male ไม่ได้เป็นแค่การอ่านหนังสือหรือว่ากินมัทฉะ
อืม
มันเท่าที่ผมไปดูมามันมีทางพวกที่แบบ
มีอะไรครับ
แสดงว่าตัวเองเข้าจิมตัวเองเรียนหนังสืออ่านหนังสือตั้งอ่านหนังสืออะไรเงี้ยมันแล้วแต่
อ๋อเป็น subset อีกสาย
เออผมมันน่าจะเป็นเกี่ยวกับ อาหวังใช่ไหมแต่ว่ามันคนละ type ของผู้หญิงที่เขาต้องการจะหวังอ่ะ
อ่า
อืม
อืมอาจจะเป็นอย่างนั้นไหม
โอ้
ก็หมายความว่าผู้หญิงก็มีหลายประเภท
อืม
ผู้หญิงมีรสนิยมแบบไหน
อืม
เราอยากได้ผู้หญิงหนึ่ง
อืม
ก็ต้องไป pretend แบบหนึ่ง
อ่า
ถูกไหม
น่าจะใช่
ใช่แล้วอ๋อไอ้นิยามที่ผมพูดมามันมาจาก
ครับผม
Urban Dictionary
อืม
คนหลายคนอาจจะไม่รู้จัก Urban Dictionary
อ่าฮะ
Urban Dictionary นะครับคือพจนานุกรมเว็บไซต์ออนไลน์ที่ เน้นรวบรวมคำที่แม่งเป็นสแลงเป็นแบบ
อ่า
คำเทรนด์ใหม่เป็นพวก culture อินเทอร์เน็ตเพลง มีมอะไรเงี้ย
อ่าพวกแบบ อะไรพิกส์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมโดบ
อ่า
ใช่
อะไรประมาณนี้
ถูกต้องครับ
ก็คือถูกบรรจุไปเรียบร้อยแล้ว
อ่าใน Urban Dictionary
ใช่ใครเราก็ได้จะไปเขียนคำเองใครก็ได้เข้าไปแบบให้ความหมายเป็นนิยาม
อ่า อ๋อ Urban น่ะ Urban
มันจะเป็นพวกคำศัพท์ที่แม่งแบบ
Dictionary คนเมืองตัวเมือง
ใช่ถูกต้อง
ถ้างั้นเนี่ย ตัว อย่างที่ยกตัวอย่างมา performative male ในสมัยก่อนมันก็คือวัยรุ่น taste ดีแล้ว
อ่า เดินหอศิลป์
เดินหอศิลป์ใช่ไหมมันคือยุคเรา
อ่ากำลังฮิตช่วงนั้นช่วงนั้นเลย
ยุคที่เรามัธยมกัน
อ่า
แล้วในถ้าสมมติคุณ คิดว่า performative male เนี่ยมันจะ เป็นยังไงในอนาคต หรือว่าเทรนด์ตอนนี้มันอาจจะไม่ใช่มัทฉะแล้วก็ได้เพราะมัทฉะมันเพิ่งมาฮิตถูกไหม
อนาคต ใช่ฮะ
มันอาจจะเป็นเหมือนหม่าล่าที่
อืม
อ่าช่วงหนึ่งฮิต
ฮิต ช่วงหนึ่งแล้วอีกช่วงหนึ่งก็แบบเริ่มน้อยลงเออ
อืม อืม
อาจจะมีทฤษฎีที่ performative male คือคนแบบผมก็ได้
คือยังไง
หืม
หมายความว่าอะไรรู้ไหม
คืออะไรครับ
ผมคืออุดมคติของผู้หญิงหลายๆคน
อ่า
ซึ่งผู้ชายที่อยู่ด้านล่างพีระมิดก็ต้องพยายามเหมือนผม
อ่า
กินหม่าล่ากินเผ็ด
อ่าฮะ
หรือสูบบุหรี่กินเหล้าบ้างนิดหน่อย
อันนี้คือสมมุติ อ่า
อะไรเงี้ย
อันนี้คือสมมุติว่าคุณ perfect
อ่าเป็น perfect ยอดพีระมิด
มันเป็นแบบนั้นไปแล้ว
อ๋อมันเป็นอย่างนั้นไปแล้ว
อื
ผมมาอยู่ตรงนั้นไปแล้ว
ม
อันนี้ถามใครเนี่ย
ฮะ
อันนี้ถามใคร
ผมบอกให้รู้เฉยๆว่าผมอยู่ข้างบนเพราะผมเป็น
อ๋อ
อ๋อ
มนุษย์
มีคนบอกคุณไหม
บอกว่า
บอกว่ามึง perfect
อืมใครๆก็อยากเป็นแบบมึง
มี ผมเองอะ
ขอบคุณมาก
ครับผมอืม
ไม่เชื่อ
อ่าเชื่อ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 ครึ่ง
หนึ่งสองสามมึงคิดว่าใคร
ใคร perform ที่สุด
ที่แบบว่าคือไอดอลของผู้หญิง
ไอเดียของผู้หญิง ผมรู้สึกว่า มาขนาดนี้ละ ก็ต้องเป็นพ่อหนุ่ม taste ดี ถือหนังสือนิยายอ่านชงมัทฉะเย็นๆหูฟังฟังเพลง
จริงเหรอ
เออใส่หมวกแก๊ปดูอบอุ่นดูเข้าใจทำให้ผู้หญิง
เพลงนี้ฟังเพลงอะไรอยู่
พูดถูก เพลงอ่ะเดี๋ยวเปิดโทรศัพท์
อ่าเพลงอะไรเพลงอะไร
ไอสัตว์ไม่ได้เสียง
ไม่เกี่ยวอันนี้ performative ครับ
perform เยี่ยๆเลย
โอ้แต้ม perform นี่หืมขึ้นนะขึ้น
แล้วคุณ perform เป็นคนผู้ชายหุ่นหมีด้วยปะเนี่ย
อ่
ใช่
จริง
า
จริง
เหรอ
ผม handsome ผมผอมแต่ว่าเดี๋ยวนี้เทรนด์เขาบอกว่ารู้จักนี่โอ๊ตปราโมทเนี่ย
อ่า อ่า
เออเขาชอบแบบสไตล์
อ๋อมันกลับกันนะ
อ๋อมัน reverse
มันกลับกัน ในหัวมึงอะกลับกันหมดเลย
รู้แล้วว่า performative เนี่ยประวัติศาสตร์เป็นยังไง
กลับเลยอืม อืม ใช่ฮะ
อ่า
แล้ว คุณเนี่ยคิดยังไงกับ performative ดีกว่าพวกคุณทุกคนเนี่ย
อืม
เอามุมมองของเรา ไม่นับผู้หญิง
ได้
เวลามึงเห็นคนแบบถือแบบคนแบบกูเนี่ยมึงคิดยังไงแต่
อ่า
อ่า
หน้าตาหล่อนะ
อ่า
อ่ะคุณก่อน
อ่ะตาผมก็ถ้าแบบดูจากภายนอกนะเขาก็คงถ้าแบบเอาแบบผมไม่รู้เรื่องจากเอ้ยไม่รู้จัก performative male อะไรพวกนี้มาก่อน ผมก็จะคิดว่าเอ้ยไอ้ผู้ชายคนนี้นี่มันดู art art ป่ะมันดูแบบศิลปะศิลปะ อะไรอย่างนี้ถ้าเกิดว่าดูแค่ภายนอกนะเมื่อประมาณ2-3 ปีก่อนที่จะมีคนแต่งตัวเป็นอย่างนี้ ดู
ใส่แมสดำชุดดำ
ใส่แมสไม่ไม่ไม่แมส no covid แล้วนี่2025แล้วเราไม่โควิดแล้ว
อ๋อ โอเค
แบบอย่างนี้แหละเป็นทรงอย่างนี้แหละเดินไปแบบ ไปฟังแบบอะไรฟังพวกดนตรี live house อะไรอย่างนี้
อ่า Live House
เดินตึก แดงวินเทจจตุจักรอะไรอย่างนี้แล้วไป นั่งเท่ๆถ่ายรูปเท่ๆ
อืม
อะไรอย่างนี้แต่อันนั้นคือแต่ก่อนในมุมมองของผม แต่ตั้งแต่ที่ผมรู้จักคำว่า performative จากChatGPT ตัวนี้
ผมไม่ใช่ ChatGPT
ก็
อ้าวมึง AI นี่
อืม
มึงอะ AI
เอ้า
ที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วก็มาถามมนุษย์แบบกูอะ
พวกมึงก็ AI อ่ะ มา
ประมาณนั้น
อ่ะต่อมา
อ่ะต่อ
แต่ถ้ารู้จักไปแล้วจากสื่อโซเชียลจากเพื่อนเล่าให้ฟังจากอะไรอย่างเงี้ยก็ จะมีความว่ามองเปลี่ยนไปไหมก็แอบเปลี่ยนไปเล็กๆน้อยๆว่าอาจจะได้รู้จักข้างในว่าแบบเอ้ยเขาหวังที่จะแบบเข้าหา
เออ
make friend อะไรอย่างนั้นจริงๆเหรออะไรอย่างเงี้ยเพราะมันก็ยังมีคนที่แบบเขาก็เป็นอย่างนั้นจริงๆมาตั้งแต่ต้นเรื่องแล้วตั้งแต่ต้นก่อนที่กระแสนี้จะมา
อืม
ทำให้เขาคนกลุ่มนั้นก็จะโดนผลกระทบ
ใช่
อันนี้เข้าไปด้วย รู้สึกว่าก็ส่งผลเสียต่อหลายๆกลุ่ม แล้วก็ส่งผลเสียต่อ หลายๆวงการลาบูบุน อะไรอย่างนี้
อ่าลาบูบู
ลาบูบู
เออลาบูบุน
บู
เออบูบูบู
พอพูดถึงเรื่อง perform เป็นอาหวังเนี่ย
อืม
อันนี้ไม่ได้เจาะจงใครนะแต่ว่ามันเคยมีใช่ไหมแล้วมันก็ยังมีอยู่ที่ คนแบบคนที่เป็นชายแท้แสดงเป็นเพศที่สามอะไรเพื่อเข้าหาผู้หญิงอันนี้นับเป็น performative ไหม ไม่ได้เหมารวมนะแค่มันมีคนกลุ่มนี้จริงๆเออ
อืมที่แบบหวังมุ่ง แบบมุ่งไม่ดีอะไรอย่างนั้นใช่ไหม
อย่างนี้นับไหมเป็น performative
ผมว่าถ้าเสแสร้งก็เข้าข่ายทั้งหมด
นับผมว่านับ นับนับ
ก็คือ performative มันก็คือการเสแสร้ง
เป็นเส
ใช่
อะไรที่ไม่ได้ตัว
แสร้งเป็น nice guy
เรา
ใช่ใช่
แบบสำหรับผู้หญิงอะ
เออ
อ่าอะไรอย่างนั้น
ก็คือมึง
ไม่ใช่ครับ
อ่าตัวอย่างที่ดี
ผมเข้าใจคุณว่าคุณอยู่ล่างพีระมิด
อ่า
คุณมีผมเป็นไอดอล
อ่า
คุณที่พยายามจะเรียนรู้การกินเผ็ดแบบผมหรืออะไรเงี้ย
อ่า
หรือกินนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ไม่ได้หรอกยาก ผมเข้าใจที่คุณเป็นแบบนั้นอยู่ข้างล่างมันเข้าใจ แล้วมันพยายามยากเหลือเกิน
อืม
นี่ผม
จนมึงต้องมาแบบจะไปแบบกู
อ๋อต้องผมต้องเอามัทฉะเอาหนังสือเอากระเป๋าผ้ามา
อ่า
มันไม่ช่วยเลยอ่ะ
มันไม่ช่วย
กูดูไม่ออกเลยมึง performative ยังไง กูเห็นพุงอย่างแรกอะไอ้เหี้ย
หุ่นหมีหุ่นหมี
อ่า
หุ่นหมี
เอ้ยแต่ว่าผมมีมุมมองอย่างหนึ่งว่าผมรู้สึกว่าไอการที่ performative เกิดขึ้นเนี่ยและในเทรนด์ปัจจุบันและอดีตอ่ะมันเชื่อมโยงกัน ก็คือในจุดที่ว่า
เออ
เหมือนถ้าเกิดว่าแบบในยุคก่อนหน้าเนี่ยจะเป็นพ่อหนุ่ม taste ดีใช่ไหม
ครับ
ใส่เสื้อดำแมสดำผมยาวปิดหน้าปิดตาทรงผม two block จะเป็นประมาณนี้จะเป็นประมาณนี้แต่ก่อน
ในประเทศไทย
ในประเทศไทยแต่ว่าแบบพอไอ้เทรนด์ตรงนั้นเนี่ยมันเริ่มแบบถูก
เออ
expose ออกมานะสู่กระแสสังคมคนก็จะเริ่มมองไม่ดีแหละเอ้ยก็เหมือนแต่ก่อนเอ้ยนี่มันผู้ชาย taste ดีเดินหอศิลป์อะไรอย่างนี้
อ๋อคือมัน
แล้วมันก็เลยต้อง reverse กลับ จากที่ไอคนที่อยู่หัวแถวที่เป็น taste ดีแมสดำสุดเท่
เออ
ก็จะกลายลงมาเป็นล่างพีระมิด ทำให้เกิดไอตัวถัดไปขึ้นมาซึ่งก็คือเป็นเทรนด์ performative
อ๋อ
และอนาคตมันก็จะกลับกันอีกรอบ
ก็คือตอนนี้ performative เป็นหัวแถว
ใช่ตอนนี้เป็นหัวแถวเลย
แล้วทำยังไงถึงจะเป็นหัวแถวได้อะ
แบบผมใช่ไหม อันดับแรกคือ
เงินอยู่ในอากาศ
เงินอยู่ในอากาศ
ลืม
หรือว่า เอาอย่างนี้
อืมมา
เอาความคิดเห็นผมแล้วกันคือจริงๆก็ไม่ได้อยากไปตีตราหรือเหมารวมอะไอการไปตั้งคำแบบนี้มันก็
อืม
แต่จริงๆผมอ่านใน
เออ
Urban Dict อะ
อืม
มันไม่เชิงว่ามันเชิงความบันเทิงมากกว่า
อ่า
อ่า
การเอาคืนเอาแก้แค้นอะไรเงี้ย
อืม
มันเป็นเพื่อความบันเทิงมาล้อเลียนเฉยๆว่ามันมีคนแบบนี้
อ่าเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้
ไม่ได้พยายามจะให้คนแบบนี้มันหายไปหรือว่าพยายามทำให้เขารู้สึก แย่มากๆอะไรเงี้ย
อืม ก็จริง
มันเป็นเชิงล้อเลียนขำๆบันเทิงมากกว่า
อืม
เนาะซึ่งผมเห็นด้วยเพราะว่าบางคนอาจจะไม่รู้ว่าแบบจริงๆมันคือการสร้างความบันเทิง
อ่า
อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่เพราะฉะนั้นผมก็รู้สึกว่า มันก็เป็นสีสัน ในช่วงเวลายุคหนึ่ง
อืม อืมเข้าใจได้
แต่คนที่จะรู้สึกแย่ก็คือคนที่แบบ
อืม
เขาทำกิจกรรมนั้นอยู่แล้ว
เขาทำอย่างนั้นมาอยู่แล้ว
อ่า
แล้วมันไปโดน
ใช่
อืม
เหมารวม
ไปโดนเหมารวม
ใช่อันนี้คือผู้รับผลกระทบ
performative เช่นแบบ ผมกินมัทฉะอยู่แล้วผมอ่านหนังสืออย่างนี้อยู่แล้วผม
อ่าเออเล่นลาบูบุน
ใช้เล่นอะไรผมใส่หูฟังแบบไม่มีสายอยู่แล้วเพราะว่าผมตัดเสียงรบกวนอะไร
ใส่หูฟัง
มึงยังไม่เสียบรองเท้าเอ้ยเสียบโทรศัพท์เลย
เงี้ย ไม่คือกูอ่ะเสียงมันเข้าแรงไปไงเสียงมันดังไปกูก็เลยต้องใส่กูไม่ได้อยากฟังเพลง
อ๋อ
อ๋อ
เออ
หูแบบ
ในโดนเหมารวม
หูเซนซิทีฟ
อืม
อ๋อ
อ่ะ
อ่ะ
แต่ว่าเรื่อง performative ไม่ performative เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับจิตวิญญาณจิตวิญญาณเฮ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
เขาเรียกว่า
วิจารณญาณ
อาวิจารณญาณ
วิจารณญาณของแต่ละบุคคลเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ก็ต้องเป็นหน้าที่ของพวกท่านทุกคนคนดูที่จะตัดสินว่าเฮ้ย performative คืออะไรหรือว่าคอมเมนต์มาได้ว่า performative ในอนาคตหรือว่าในความคิดของพวกท่านเนี่ยมันคืออะไร
เออสำหรับพวกคุณ
เออ
อืม
มันมี prop มันมีการแสดงแบบไหน
อ่าคิดเห็นยังไง
ใช่
อืม
อันนี้ก็เป็นแค่ความคิดเห็นของพวกเรา
ครับผม
performative male
ครับผม
แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย คัด ปึ๊บ
อีกสักเทคไหมพูดตรงนี้พูดไม่ดีเลย รอเล่น
ฮะ
ไอ้เหี้ยมีบิงโกด้วยไอ้สัส
ที่โดนได้ไงวะ7
บิงโก
ข้อจริงเหรอวะ
โห
ไม่ถ่ายหลายๆหลายๆแบบคลิปทีเดียวไหมหรือว่า
อืม
เผื่อแบบเฮ้ย
พี่ต้องสารภาพ พี่มีรัง แค่ รังแค่
เฮ้ยมึงบอกหมวกสวยเหรอหมวกนี้ซื้อจากร้าน Auto to Speed
เฮ้ยไหนของหน้าเหรอ
เออ
ไม่มีตรงนี้เหรอกูหาอยู่
มี
เท่าไหร่เท่าไหร่
ไม่รู้เหมือนกันจำไม่ได้
ก็วางได้
Auto to Speed
ให้กูแต่งตัวแล้วนะ
ละครทับปาน ต้องขอบคุณที่ทำให้ได้เจอน้อง